ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ค่ะ
สาธุ เอาคุณจีราพร
ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ส่งไมค์ลงข้างหน้าคุณจีราพรข้างหน้าเชิญ คุณจีราพรเป็น แอดมินเป็นผู้จัดการหลายเรื่องก็จะมีเรื่องพูดยาวขอเชิญก่อน ว่าปฏิบัติเที่ยวนี้เอามาที่หมดเลยเนี่ยเพิ่งเอาแท็บเล็ตเอามือถือเขาคือจะดูแล้วนะที่เมื่อกี้หากว่าเครื่องไม่เอามาส่งก็อยู่ตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นการที่ห่างจากแท็บเล็ตมือถือแล้วเป็นยังไงก็จะรู้กันคราวนี้แหละก่อน
การนมัสการหลวงพ่อ พระคุณเจ้าแล้วก็ เพื่อนๆนักปฏิบัติทุกท่านค่ะ ก็ มาคราวนี้นะคะ ก็ มันจะมีคำของหลวงพ่อก่อนก่อนจะมาเนี่ยป่วยไม่สบายแล้วหนีกลับบ้าน มันจะมีคำของหลวงพ่อเลยว่า คนจีนจะจ่ายเยอะแต่เก็บน้อย <laughs> มันเลยป่วย ก็ ก็แอบสะดุ้งในใจนะ แล้วมาสำรวจตัวเองอ่ะมันเออมันจริง มันจริงเพราะว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเยอะ แล้วแต่ละคนน่ะก็มีปัญหาของเขาปัญหาเหมือนกันหมดเลย นะบางที เราไปซึมซับเราเข้าไป ไปอินกับเขาด้วยบางทีอ่ะ แล้วก็เอามาคิดว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงอ่ะและทีนี้เวลาเราเรามีปัญหา พวกนี้อ่ะ ปรึกษาใครไม่ได้เลยมาอยู่ตรงเนี้ย พอเวลาไปคุยกับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าให้ไป ปฏิบัติ ได้ไปแก้ในนั้นไปแก้ในทางเดินโยกรมเนี่ย ท่านก็ไม่ได้แนะนำอะไร ก็พึ่งต้องพึ่งตัวเองอะค่ะ ก็ แล้วบางทีมันก็ต้อแต้เหมือนกันต้อแต้ มี มีเหมือนกันค่ะแล้วก็จะเป็นคนเซนซิทีฟค่ะเวลาเวลาไปเจอคนที่แบบว่า เขามีอารมณ์ที่เป็นลบเยอะเนี่ย เราไปอยู่กับเขาคุยกับเขาเนี่ยเราจะรู้สึก รู้สึกเปรี้ยรู้สึกเปรี้ยไปเลยก็ต้องมาเร่งปลุกไอ้ สติของเรา ต้องปลุกบางทีก็ต้องต้องหนีไปก่อนหลบก่อนเงี้ย แล้วบางทีก็หลบไม่ได้ก็ตามจี้จี้โดยเฉพาะมากับไอ้แท็บเล็ตเนี่ย ไลน์บางทีวันเป็นร้อยนะคะ คนเดียวเป็นร้อยก็มี นะคะปัญหาสารพัดของเขาอะนะ ก็กลับไปบ้านก็ไป ไปทำตัวเหมือนเดิมค่ะ จากตอนอยู่อยู่ในคอร์สจะไอแก๊ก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  ก็กลัวกลัวนักปฏิบัติรำคาญก็กลับไปบ้านลองไปนอนตื่นแปดโมงเช้าดู ห่มผ้าอย่างนั้น นอนดูกายไป พลิกไปพลิกมา ปรากฏว่ามันไม่ไอมันไม่เป็นอะไร กราบเรียนหลวงพ่อหลวงพ่อว่าโรคกิเลส ก็เลยไม่เป็นเลยอยู่ไม่ได้แล้วโรคกิเลสจะเล่นงานตามหลวงพ่อไปยุวพุทธเนี่ยแล้วก็ตามมานี่ ก็ มาคราวนี้ก็มาทำที่จริงก็ฟังหลวงพ่อตลอด นะ พอๆกับคุณดวงพรเลยตามหลวงพ่อนี่นะพอๆกันนะ ก็ เริ่มตั้งแต่ฝึกปูอาสนะมา ทำทุกอย่างนะ งานก็เยอะขึ้นเรื่อยๆถ้าถ้าเป็นทางโลกก็ตำแหน่งงานก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าค่าตอบแทนคือสติสมาธิปัญญา ก็ ก็รู้ พัฒนาทางอารมณ์อะไรก็ดีดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแต่คราวนี้รู้สึกว่า มัน มันอ่อนไปก็เลยมาตั้งหน้าจะทำวิจัย ก็ขอหลวงพ่อว่าโยมขอเก็บอารมณ์ มาคราวนี้ก็เลยเก็บอารมณ์ ก็วันแรกก็มาทำที่หลวงพ่อให้การบ้านก็เหมือนกันทุกคนนะก็ ให้เราไปดู ไปดูเวทนา เวทนาแต่หลวงพ่อบอกว่าปฏิบัตินานแล้วให้ดูละเอียดหน่อยก็คือ ดูดูว่าไอ้ตัวเวทนาทางกายเนี่ย จากการ จากอิริยาบถต่างๆของเราทางกายเนี่ยนะเราก็มาดู ดูว่ามันหนักมันเบาทุกทีก็จะดูแต่หนักเบาเวลาเดินนอกรูปแบบในรูปแบบก็จะดูหนักเบาหนักเบาแค่นั้นนะ เคลื่อนหยุดเคลื่อนหยุดที่ดูที่ที่ทำมานะคะนอกรูปแบบเราเราจะรู้เวลาเราทำงานเราพยายามรู้หมดเวลาเราพูดเราก็จะรู้ว่าปากเราขยับอย่างเงี้ยมือเราขยับอย่างนี้เราก็รู้เราก็รู้แต่ว่ามันไม่รู้ละเอียดมันรู้แค่หยาบๆนะคะนี่หลวงพ่อบอกเอาเอาให้ละเอียดเนี่ยก็มาดูมาตั้งใจ มันต้องตั้งใจแล้วก็ใส่เจตนาด้วยค่ะเพราะถ้าถ้าถ้าไม่ตั้งใจไม่ใส่เจตนามันจะเผลอ ทีนี้ของตัวเองเนี่ยเพลินจะไม่ค่อยมี จะเผลอ พอเผลอมันก็เห็น นะคะ มันก็เห็นแวบไปคิดก็เห็นเป็นเงาดำแล้วก็วืดเข้าวืดออกเนี่ยมันก็จะทันอยู่ เพราะว่าเราจะเอาหลักของเราเนี่ยมาอยู่ที่เวทนาสมมติเรานั่งเนี่ยเราก็ดูที่ว่ามันหนัก มันหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราเราจะดูตรงนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปที่หกสิบสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันมันแล้วแต่ระดับของเวทนาที่มันเพิ่มขึ้นนะ มันก็เพิ่มขึ้นแล้วทีนี้ ส่วนอื่นนะเราก็รู้ตั้งแต่หัวแขนมือที่เคลื่อนจังหวะเคลื่อนหยุดเคลื่อนหยุดเนี่ยก็รู้ รู้เขาก็รู้เนี่ย มันมันก็ชัดมันก็ จิตมาอยู่กับปัจจุบันได้เยอะมันก็จะเห็นละเอียดไปเห็นระดับกลาง จากที่เราเห็นแต่ หนักมากแล้วก็สบายหนักแล้วคือคือคือไม่สบายแล้วก็สบายสองอย่างมันก็จะไปเห็นกลางตอนตอนที่เราเปลี่ยนท่ามันเห็นการการถ่ายระดับซึ่งหลวงพ่อจะเน้นการความสมดุลมาตลอดแม้แต่การโยคะอะไรพวกนี้หลวงพ่อก็จะเน้นเป็นการปรับสมดุล แม้แต่การดื่มน้ำอุ่นการอะไรพวกนี้ก็เป็นปรับสมดุลธาตุก็จะฟังมาตลอดแล้วก็ทำทำมาทำบ้างไม่ทำบ้างบางที มันก็ ไม่ค่อยทันนะฮะคราวนี้ก็ได้มาดูอย่างละเอียด วัน วันอะไรสองวันแรกเนี่ยชัดเจน ชัดเจนนะว่าไอ้ตัวเวทนา อ่าหยาบกลางละเอียดเนี่ยหรือหนัก แล้วก็กลางกลางพอทนได้แล้วก็สบายเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเห็นชัดแล้วก็มาดูว่า มันเข้าไปสู่จิตไหม มีความพอใจไม่พอใจไหม หรือมันเฉยๆก็ดูมันก็เฉยๆ มันก็เฉยๆมันก็ไม่เข้าร่วมมันก็ไม่มีการร่วมนะ ถามว่าอารมณ์ดีไหม หรือไม่ดี มันก็เฉยๆมันก็เฉยๆนะ แต่พอบางพอเผลอเนี่ยพอเราเผลอปุ๊บบางทีมัน ตัวเองจะเป็นคนเจ้าความคิดมันจะคิดเรื่องงานเรื่องวางแผนเนี่ยจะโดนหลวงพ่อทำลายแผนก็ไม่เข็ดหลาบนะจะวางอยู่ตลอดชอบวางแผนก็จะคิดงั้น ก็จะคิดแต่พอเห็นปุ๊บเนี่ยคิดปุ๊บเนี่ย รูปมาเนี่ยรูปหน้ามาบึ้บมาเนี่ย คิดถึงอะไรนั้นก็มาบึ้บอย่างเงี้ย มันก็จะ มันก็สลัด มันก็สลัดเร็ว คราวเนี้ยแต่พอมาอีกวันน่ะที่อะไรนะคุณแซนดี้ทำไอ้กุญแจหายน่ะ มันนั่งต่อไม่ติดเสียเวลาตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะมาต่อได้นะตอนนั้น ก็จะมันมีแต่หน้าคุณแซนดี้เนี่ยมาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเลย ก็ คงติดอารมณ์ ก็คือคิดซ้ำๆเรื่องเดิมก็ตัดตัดตัดไปก็มาอีก ก็ พออีกวันหนึ่งก็ ก็มันก็ชัดขึ้นนะจ๊ะค่ะหลวงพ่อมันก็ชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วเมื่อวานเนี้ยมันดีใจ คือคือคือเวลามันคิดเนี่ยโยมก็จะว่าเธอไปคิดเรื่องธรรมซะก็ให้มันว่าอันเนี้ยอาการหนักเนี่ย คืออะไร คือให้มาดูเนี่ยมันคืออะไรให้มาอ่านตัวเองเนี่ยให้มาอ่านมันอยากคิดมันอยากฉลาดนะก็มาอ่านตรงนี้ มันก็มาอ่านมันก็มาเทียบเคียงนะ ก็ทุกข์แบบทุกข์ไม่ทุกข์ก็ทำไมทุกข์ก็เธอนั่งทับมัน จะแก้ไงก็ขยับมันขึ้นเงี้ยก็จะอย่างนี้ทั้งวัน จะทั้งวันแล้วเมื่อวานนี้โยมมาโยมมาดูดูที่แบบว่าข้างล่างที่มันนั่งหนักเนี่ย แล้วมาดูข้างบนแล้วมาสังเกต ลองลองมาสังเกตท่าท่ายกมือ แล้วทุกทีเราเราจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กสะดือแล้วก็มาอกอกแล้วยกมืออย่างเงี้ยเมื่อวานลงมาลูบลูบลูบขึ้นเงี้ย ลูบให้ชัดเจนเนี่ย ถ้ามันไปเห็นกลางเจ้าค่ะมันเห็นกลางว่าเอ๊ะ ให้หลวงพ่อเทียนคือคือความคิดเนี้ยมัน มันเห็นครั้งหนึ่งที่ที่เจอหลวงพ่อครั้งแรกที่ลำพูน ตรงนั้นเนี่ยแต่มันเห็นคนละอย่างมันจะเห็นกลางของความคิด คือคือตอนนั้นตัวเองที่ว่าเป็นกลางของความรู้สึกตัวรู้สึกตัวมากที่สุดแล้วก็รู้รู้สึกตัวกลางๆแล้วก็ รู้สึกตัวน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะเห็นความคิดเนี่ยมันชักกระเยาะกันตอนนั้นจะเห็นชักกระเยาะแต่แต่เมื่อวานนี้มันมันไม่ชักกระเยาะมันว่าง มันว่างแล้วมันเห็นสองสองข้างซ้ายขวาเท่ากันมันมีจุดศูนย์กลางจุดจุดถ่วงดุลเนี่ยแล้วมันไป มันไปไปวิจัยว่าโอ้มันคู่ ตาซ้ายตาขวา รูจมูกที่สองรูคือมันไปวิจัยของมันเองแล้วก็ก็มาดู มันทำไมมันทำไมมันสมดุล สมดุลกันหมดเลยแล้วหลวงพ่อเทียนคิดคิดคิดยังไงถึงมาสิบสี่จังหวะ มันก็มาทำนี้ ทำไปทำมา มันอยากจะไปเดินจ้ะค่ะ ก็เลยบอกว่า มันจะมีขึ้นมาเลย ฉันทะคือความพอใจต้องพอใจที่จะทำก่อน <laughs> บอกนี่ ก็ต้องหมั่นเพียรขยันนะ นะมันก็เหมือนเป็นเพลงใช่ไหมครับเพราะเมื่อก่อนโยมจะสอนเด็กฉันทะคือความพอใจวิริยะไซหมั่นเพียรขยันจิตตะตั้งใจไว้มั่นวิมังสานั้นมันนึกถึงตองมันก็จะมาวิจัยทำสี่ข้อเนี่ยมันก็มาว่าง ก็มานั่ง จิตมันเป็นกลางมันเป็นกลางมัน มันไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเจ้าค่ะมันจะเห็นว่าเอ๊ะอดีตก็ไม่มีอนาคตก็ไม่มี แล้วมัน มันเป็นปัจจุบันล้วนๆปัจจุบันขณะเป็นอย่างนี้ประมาณสองสามชั่วโมง จนจนนาฬิกาห้าโมงเย็นเอ้ยเสียงระฆังห้าโมงเย็นนะมา ก็ดีใจว่าจะมาจะมารายงานหลวงพ่อพอมาเห็นคุณสุภาพรนั่งดูนะก็เลย เลยไปทำงานต่อ ก็ไม่ได้ส่วนมากจะไม่ได้สอบอารมณ์กับหลวงพ่อ เวลาอยากอยากจะรายงานมั่งก็ไม่รายงานก็ไปเก็บของข้าวเก็บของทางโน้นก็เตรียม เดินทางไปเคลียร์งานกับน้องๆเนี่ยจ้ะค่ะ ก็เป็นอย่างนี้จ้ะค่ะหลวงพ่อ
ถือว่า หลุดวิบากกรรมอีกคนหนึ่งนะต่อไปจะไม่ป่วยแล้วทีนี้นะ พอรู้จักสมดุลแล้วเนี่ยมันจะใช้ชีวิตแต่พอดีต่อไปพอใช้ชีวิตแต่พอดีเนี่ยความเจ็บป่วยวิบากต่างๆวิบากกรรมในอดีตนั้นเป็นตัว สต็อกไว้แต่วิบากปัจจุบันคือเผลอและเพลินถ้าจัดการเรื่องเผลอเรื่องเพลินได้วิบากอดีตเนี่ยมันจะทำอะไรกับมันจะทำร้ายเราไม่ได้เลย มันทำร้ายได้แต่กาย ถ้ามันแรงนะ แต่ถ้าหากว่ามันไม่แรงก็หายไปเลย เพราะฉะนั้นตัวปัจจุบันเป็นตัวสำคัญที่สุดวิบากเก่าจะให้ผลหรือไม่ผลอยู่ที่ตัวปัจจุบันถ้าแก้ไขตัวปัจจุบันได้หมด วิบากเก่าที่สั่งสมมากี่ล้านปีมันสลาย ที่ว่าความมืดในถ้ำอ่ะมันจะมีกี่แสนปีถ้าตัวแสงสว่างเข้าไปมันสลายทันที ทีนี้บอกความลับแล้วนะทีนี้ ก่อน
สาธุเจ้าค่ะ
ก่อนที่จะไปสู่ช็อตต่อไปพ่อขอให้ทุกคนลุกขึ้นยืนก่อน ปิดไมค์ด้วย